โอเคมาครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft แล้วนะอยู่ Minecraft มินิเกมนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น SkyWars อย่างเช่นเคยนะก็ช่วงนี้ก็กลับมาลงคลิปแล้วนะครับผมช่วงเมื่อกี้ก็ ขาดขาดหายหายไปก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมาลงคลิปเยอะๆเหมือนเดิมแล้วนะครับผมโอเคตามนั้นเนาะ เฮ้ยไอ้สงไปไปเดี๋ยวไปเล่นกุนตีนกุนตีนดีกว่า เอออยากจะเล่นกวนตีนกวนตีนมากกว่าไม่อยากจะเล่นแบบเอาโหดไง ด่านนี้มันกวนตีนได้ป่าวะ อืมน่าจะได้นะ หรือเปล่าวะเออน่าจะได้นะไม่ได้อะดิ ด่านนี้มันขุดให้เขาตกไม่ได้ดิ <laughs> เอาเอาเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาหวังที่หนึ่งกันดีกว่า มารอบเนี้ย รอบนี้หวังที่หนึ่งเลยถ้าของดีอะนะ ถ้ามีของแบบจำพวกแบบ ดาบโหดชุดเพชรเต็มตัวอะไรประมาณเนี้ย เออเดี๋ยวเรามาหวังที่หนึ่ง <coughs> เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ล่ะ ปั๊บดาบ ไม้ล้วนๆ อีบ้าเอ้ย ตรงไหนวะตรงนี้เปิดไปยัง ตรงนี้เปิดไปแล้ว ข้างล่างครับดาบโอ้โหมึงไม่มีดาบ enchant ให้เลยล่ะ สักอันก็ยังดี อีบ้า โอ้ดูของดิ โอ้โหชีวิตกูรันทดเหลือเกิน ไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องฆ่าแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บวกกับพี่หรือเปล่าน้อง พี่เนี่ยซ้ายโหดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เราอย่าเพิ่งไปห้าวดีกว่ามั้ง เออเราอย่าเราอย่าเพิ่งไปห้าวนะฮะ เออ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 เหี้ยกูตกใจหมดเลยโอ้ เฮ้ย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  ไอเกาะด้านข้างนี้น่าโดนว่ะ เออน่าโดนน่าโดนนะมึงอ่ะเจ้าเจ้ามาแล้วมาแล้ว ถือดาบขึ้นมา ถือดาบขึ้นมาอย่าเพิ่งหันหลังนะมึงเอ้ยเจ้าเจ้านั่นแน่นั่นแน่ เฮ้ยมันมีหีบอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ ทำไมของเรามันไม่มีวะ เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรแล้วเชี่ยไม่เห็นแหละ ไม่เห็นกูแหละฮะไม่เห็นแหละ หืมหืม ไม่เห็นกูแหละฟันฟันฟันตายมึงตายตายมึงตายวันนี้แหละมึงเอาตายไปดิตายโอ้ยเหี้ยอุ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 ้ยชิบชิบหาย ไอ้สัสอย่าเพิ่ง อุ้ยเออเออเออเอาเอาเอา เอา เอ้าไอ้เหี้ยเดินมาล่วงเองซะงั้น อะไรวะโอ้โหเอ้ยนึกว่าจะโหด อยู่ๆล่วงไปตาย บ้า ไหนมีอุ้ยมีชุดน่ะ โอเคใส่ชุดด้วย แม่ ฉลาดจริงๆเลยเว้ย อันนี้ดาบอะไรวะกระเด็นปะไม่รู้จำไม่ได้อะ ใช่กระเด็นปะวะไม่น่าจะใช่นะครับ เออแป๊บนึงเดี๋ยวก็เยอะเหี้ยกูตกกูตกกูตกยังยังไม่ตกหรอก แม่ยังอีกยาวไกล <laughs> ยังอีกยาวไกลอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล่วงสิ ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาคืออือหือ เดี๋ยวดูซิตรงกลางมีใครไปหรือยังวะ ยังไม่มีหรอวะ เดี๋ยวขอข้ามไปแล้วกันครับ ไป ผมว่าผมจะต้องล่วงก่อนวัยอันควรแน่นอนครับผมมันเป็นเอ่อความจริงและความ แท้แน่นอนนะโอ้โหกูว่าแล้วไงไอ้ชิจะเจใจเย็นใจเย็นเออ Hello Hello it's me <laughs> Hello Hello ไม่ได้แดกหรอก <laughs> เฮ้ยมาเดมาเด โอ้โหก็แค่คนเขาจะไปตรงกลางจะห่วงอะไรนักหนาวเนี่ยฮะ จะห่วงอะไรอิจฉาแล้วไงเล่า เออจะห่วงทำไม มาเดมาเดเดี๋ยวฟันให้หน้าหงายเลยมาเดมาเด เออไม่อย่าไปสนใจครับผม อื้อหือเย็ด โดนกูด้วย อ่ะเราแอบดีกว่าครับ แอบจนกว่าไอ้หมอนั่นมันจะไปที่อื่นครับผม อืมเดี๋ยวเราจะแอบจนกว่ามันจะไปที่อื่นนะ เหมือนมันกำลังขุดหาบล็อกครับผม เหมือนมันกำลังขุดหาบล็อกจังหวะนี้แหละมึงไปแล้ว ขุดหาบล็อกทำไม ขุดหาบล็อกโอเครอดครับผม เย็ดเอาเลย เอาเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ธนูแล้ว ทำอะไรกับข้าพเจ้าไว้มึงมึงมึงเดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดนกูบอกแล้วเดี๋ยวมึงโดนเอาเหอะเอาเหอะ เอาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย จังไหนวะจังไหนวะ มันเป็นจังไหน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเทน้ำเทน้ำโดดขึ้นเลยกู ปั๊บมาแล้วแจ้มาแล้วแจ้ ไปไปไปทีละเกาะทีละเกาะเลือกหาของ ทีละเกาะเลยนี่หมวกเพชรแอปเปิลทอง เดี๋ยวหมวกเพชรอ่ะกูมีใส่อยู่แล้วนี่หว่า อืมไปขึ้นขึ้น ขึ้นอีกที มาดูตรงนี้หน่อย มีอะไรไหม มีลูกธนูครับผม อืมจะโอ้โอ้มึงใครโอ้โห มึงยิงกูอย่างนี้เลยล่ะ โอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นค่อยๆคุยกันเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย เออมึงมีหน้าที่เปิดหีบมึงก็เปิดหีบของมึงไปอุ้ยเฮียเฮียลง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  เปิดหีบของตัวเองไปอย่ามายุ่ง คนจะหาของ เอาเถอะเอ้ย โอ้ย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 มึงยิงทั้งหน้าทั้งหลังเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวตายกูตายวันนี้ฮะ อุ้ยอือ ไอ้นี่ไอ้นี่ อะไรฮะฮะ อะไรเป็นอะไรมากโอ้ยกูโอ้ยโอ้มึงใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย มึงจะลุมอะไรกูนักหนา โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวอืมเออมึงโดนแล้วมึง มึงโดนแล้วมึง อ่ะยิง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 ช่วยยิงช่วยไอ้ไม่โดนว่ะ ทำไงดีวะ เราก็กินก่อนเรากินก่อน ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลยลุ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 ยบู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 โอ้ยเจ้ากูเจ้ากูไอ้เหี้ยใครยิงธนูมาวะ กูนี่โดดเลย นี่ครับลุมลุมแม่งเลยอ่ะโลดิเอาดิมึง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 เอาดิมึงเอาดิมึงกวนตีนเหรอฮะฮะฮะมึงเอามึงกวนตีนกูเหรอ อือหือ อ่ะขอโทษนะเพื่อนเมื่อกี้มาช่วยรอบนี้มาฆ่าเว้ย เอ้ยนี่ล่วงสองดิล่วงสองดิ บอกแล้วอย่ากวนตีนพี่แต่น้อยแต่เล็กไอ้น้อง อ้าวชิบหายกระสุนยิงไม่ออกเมื่อกี้ เอ้าไม่โดนอีกอะไรวะ เอ้าโดนด้วย <laughs> โดนด้วยล่ะไอ้บ้าเอ้ย ใจเย็นใจเย็น มีอะไรดีๆให้มันเนี่ย ฮะ มี มีแต่ของดีๆครับผม ดีจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่าง นี่ดิ เออนี่ดิของดีแน่เออใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไอ้นั่นก็จะยิงอย่างเดียวเลย หากระสุนนี่ แล้วไม่มีกระสุนธนูไปไฟ กับมันวะ ลูกธนูลูกธนู พอจะมีไหม ไม่มีลูกธนูอีกกูชิบหายแล้ว อ้าวชิบหายลาพีชไม่มีอีก โอ้ยเจริญแล้วครับผม อยากจะเข้ามาก็เข้า อยากจะเข้ามาก็เข้าพวก คิดว่ามึงกินกูได้คนเดียวเหรอแอปเปิลทองอะฮะ อยากจะเข้ามาก็เข้าพวกเอ้ย ฟันอีกทีฟันอีกทีเอาฟันไม่โดนเอาดิเอาดิเอาดิมึงเอาดิเอาดิกูกลัวที่ไหนล่ะบวกปะล่ะบวกปะล่ะอือหือยิงกูตั้งแต่ไกลนี่มึงมึงมึงลุมกูเหรอมึงฮะกระจอกกระจอกลาวากระจอกมาก ลาวากระจอกมากลาวากระจอกมากโอ้โหกูแดกแอปเปิลทองมึงลืมไปแล้วเหรอฮะกูแดกอะไรกูแดกอะไรมึงลืมไปแล้วเหรอฮะอืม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  อืมอืมมึงไม่ต้องออกมามึงอยู่ในนั้นแหละ เอ้ยคิดว่ามีคนเดียวหรือไงล่ะฮะ อะไรแล้วอะไรแล้วขอกินแป๊บ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นอีหนู อีหนูใจเย็นอีหนูใจเย็นเออเออดีเอาดีเอาดีมึง สู้ยันเออเย็ดเค ชนะครับผมเดี๋ยวพิมพ์ จี จี จ้าเจอเดดจ้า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  รอบแรกก็ชนะแล้วนะครับบอกแล้วว่า <coughs> ความโหดเนี่ย มันอยู่ในตัวของเราทุกคนนะครับผมมันแล้วแต่ว่ามึงจะโหดตอนไหนแค่นั้นเอง ไปเดี๋ยวไปหาอันอื่นนะไหนนะเดี๋ยวไปสั่งสอนห้องอื่นบ้าง แม่เมื่อกี้สั่งสอนไปนี่เลยยี่สิบคน เอาดิมา มาเอาดิยี่สิบคนเอาดิ นี่ฟัดให้หน้าหงายเลย อืมอันนี้เป็นสายใช่ไหมผมจะได้สายเนี่ย สาย ที เอ็น ที โอ้โหเจโด โคตรเยอะเลย ของ อือหือ ผมนี่ใส่เลยครับ ข้างล่างข้างล่างชั้นล่างชั้นล่าง จะเอ๋รองเท้า เอามาก่อนครับผมดาบด้วย มีเลขไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมหมดเท่านี้ใช่ไหม โอเคผมจำได้ครับมันอยู่หลังต้นมันอยู่มันอยู่หลัง หลังไอ้นี่หนึ่งอันหนึ่งอันจำได้จำได้ใช่ไหมโอเคถูกต้องด้วย อืม แต่มันก็ไม่มีอะไรดีป่ะวะ <laughs> เออมันก็ไม่มีอะไรดีป่ะวะ อืม อันนี้เก็บไว้ เอาธนูมา ธนูดาบอ่าดาบเก็บไว้ก่อน ถังลาวา เออทีนี้ก็พร้อมบุกแล้วเลยนะพร้อมบุก ข้าพเจ้าพร้อมบุกแล้วนะข้าพเจ้า ไปเว้ยไปเว้ย ข้ามอีกฝั่งเว้ย ลุย บางละจันบางละจันโอ้ยฝั่งนี้มัน เหมือนมันไม่มีคนน่ะ เออใช่ไหมคนฝั่งนี้มันหลุดหรือเปล่าหรือมันไม่มีคนเกาะนี้ ทำไมมันเป็นกล่องที่ไม่เคยเปิดมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยดีดิเฮ้ย อ้าวดีดิขอได้ชุดเกราะเพชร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 จะเอ๋โอ้โหเจี๊ยเจโด <laughs> ได้จริงด้วย ได้จริงด้วยเออดีละดีละ เอออ่ะโอเคใส่ชุดก่อนครับ ชั้นล่าง ชั้นล่างมีเลยชั้นล่างมีเลยเดี๋ยวไปดูดิ ป๊าบมีหมวกโอเคไม่เป็นไรครับผม เก็บไว้เก็บไว้ อ่าเก็บไว้อ่าเราไม่ต้องการครับเราเก็บไว้ครับผมไปไปดีกว่า อันนี้ก็ โอ้โหเยี่ยเยี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหาย น้ำน้ำน้ำโอ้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 เยี่ยเกือบตาย <laughs> เกือบตายอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย ขอกินแอปเปิลทองก่อน อย่าเพิ่งกินดีกว่าเอาชิบหายได้กินไปแล้ว อ่าไปแล้วครับไปแล้วครับผมตอนนี้ครับโดดข้ามมาอีกฝั่งแล้ว เห็นเขาต่อกันอยู่ข้างบนครับผม <laughs> ทำอะไรกันอยู่ข้างบนทำอะไรกันอยู่ข้างบนนะฮะนั่นไงเรียบร้อย อะไรอะไรมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอธนูฮะฮะมึงคิดว่ามี คิดว่ามีคนเดียวเหรอธนูฮะ ฮะคิดว่ามีคนเดียวเหรอเนี่ยมาแบบเทพมาแบบเทพนี่เอาดิเอาดิ เอาดิเอามาดิมาดิบวกปะล่ะบวกปะล่ะเออบวกปะล่ะ อ่ะบวกปะล่ะบวกปะล่ะ ร่างกายอยากปะทะเหรออีหนูนี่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 ตาอุ้ยไอ้เหี้ย ขุดขุดขุดคอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตาย โอ้ยโอ้ยเกือบตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ อือหือ ชิบหายมืด มืดเลย แป๊บนึงผมมืดปะ มาปะล่ะ มึงลงมาปะล่ะ เอามาปะล่ะ มึงลงมาบวกปะล่ะเอาดิเอาดิมึงมึงทำอะไร มึงรอบกัดเหรอฮะ เอาใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนกันอะไรแล้วมึงฮะไม่มีชุดนี่ห้าวเหลือเกิน ไม่มีชุดไม่มีชุดเสือกห้าวนี่เป็นไง บอกแล้วอย่าห้าวเกินประมาณ อะโถเอ้ยเดี๋ยวขอดูดิ อืมเอาอะไรทิ้งเดี๋ยวทิ้งไม่หมดแต่ไม่ต้องการ เออโล่ผมไม่ใช้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลย ไม่ต้องมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะโอ้เฮี้ยโง่ชิบหายทิ้งโล่เสือกเรื่องของกูไอสัตว์ อืม มันก็แล้วแต่คนที่ชอบป่ะวะเออผมไม่ชอบใช้โล่หนักหัวไข่ไว้เยอะ คอมเมนต์กันเหลือเกินโอ้โถเอ้ย ไป เดี๋ยวหาแอปเปิลทองก่อน แอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทอง เฮ้ยมันมีเกาะอยู่ตรงนั้นว่ะ ไปไงวะ <laughs> ไปไงวะ อยากไปตรงกลางจังเว้ยแต่ถ้ากลัวไปแล้วมันจะล่วงอ่ะสิประเด็น เอ่อไปได้ไหม แต่บล็อกเรามันไม่น่าจะพอครับหาบล็อกเพิ่มดิ หาบล็อกเพิ่มโดยการตัดไม้ครับผมลุยลุยลุย ตัดไม้ตัดไม้หาบล็อกเพิ่มหาบล็อกเพิ่ม เราต้องการงบประมาณในการต่อไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบล็อกฟับโอเคสิบหกบล็อกก็ยังดี อ่าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วไอ้ สามสองตัวที่เหลือนั่นอยู่ไหนวะเนี่ย เออเดี๋ยวเราไปตรงกลางเดี๋ยวเราก็รู้เองแหละครับมันอยู่ตรงไหนอืม แต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันน่าจะไฟกันอยู่หรือไม่ก็อยู่เป็นทีม มันน่าจะไม่มอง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 ผมนะ ผมคิดไว้นะ มันน่าจะไม่มามองผมนะอืมเราจะ ค่อยๆไป <laughs> ติดอ่าง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปแล้วกัน ไอ้กูลงตรงไหนดีลงตรงนี้ก็ได้วะ จึ๊บจึ๊บ อ่าโอ้จึ๊บโดดข้ามมาเปิดจ้าเอ๋โอ้โหเหี้ยของโคตรดีเลยมึง เออโอเค ได้ของก็ดีกว่าไม่ได้หรอไหม เอ้ยมันอยู่ตรงนู้นกันอะ เพราะฉะนั้นเราไปเอาของตรงกลางบวกให้โดดโหดดีกว่าครับ เออเราเอ้ยมันเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนี่ อ้าวเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วครับ หนึ่งหนึ่งแล้วครับผม กลัวที่ไหนล่ะเฮ้ย หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เปิด ต้องการชุดเกราะ enchant เหรออันนี้ไม่ต้องการอ่ะ เอ่อชุดเกราะ enchant เรามีแล้วครับผม ต้องการดาบ ดาบเอนเฮ้ยแอปเปิลทองแอปเปิลทองต้องการด้วย แล้วก็ต้องการจะเอ๋ มีแต่แอปเปิลทองนะให้กูนะ กูบอกว่าอยากได้ดาบอยากได้ดาบลูกโอ้โหไม่มีให้เลย เออชีวิตรันทด ไปไปขึ้นไปขึ้นไปข้างบนข้างบน แง่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วข้างบนจ๋าข้างบนจ๋า ข้างบนจ๋าเดี๋ยวนะข้างบนข้างบนมีอะไรโอ้โหกล่องเยอะมากข้างบน โอ้ my god มีอยู่สี่กล่องเลยอ่ะ ปั๊บ กล่องนี้เลอะเยอะจริงอะไรจริงเริ่มปิ้งย่างเลยนะ กางเกงเองชาร์จด้วย แต่ไม่ต้องการเอาเก็บไว้ เดี๋ยวธนูธนู ธนูเอามาเก็บไว้ก่อน มีทั่งให้ด้วยครับตรงนี้ แต่เราไม่ต้องการ ลูกธนูแอปเปิลทองอะลูกธนูมาด้วย ว่าจะไม่เอาแล้วเชียว เฮ้ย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 เอาอยู่ข้างล่างเลยเฮีย เฮียคิดจะไฟกับผมอยู่ข้างล่างเลยเฮียฮะ เฮ้ยเจิบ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 อ่ะอ่ะชิบหายทำไมคนอื่นเขาโดดลงมาเขาไม่เสือเลือดทำไมกูโดดลงมากูเลือดลดวะเนี่ยเอามึงมองอะไรเฮ้ย กูอยู่ตรงนี้มึงมองอะไรเฮ้ย กูอยู่ข้างล่าง อีบ้าเฮ้ยอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่างเว้ยพี่มองอะไรเมื่อกี้ฮะฮะเอาชิบหายฟันกันไม่ตายเอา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 พี่พี่พี่ เมื่อกี้พี่มองอะไรพี่ เออเอาดิพี่เอาดิเอาดิพี่ร่างกายอยากร่างกายอยากปะทะป่ะพี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิพี่เอาฟันฟันเย่ชัยโยชัยโยเอาชิบหายชิบหายชิบหายเอาดิมึงเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ เอาไม่โดน <laughs> ไม่โดนแต่เสือกโดน ไม่โดนแต่เสือกโดนอะไรแล้วนี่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 ฟาดฟาดดิฟาดฟันฟาดฟันดังดังหินเหล็ก เย็ดชนะสองรอบติด อะไรจะดีปานนั้น <laughs> อะไรจะดีปานนั้น นะครับก็ วันนี้ก็ชิวๆนะครับผมก็เซิร์ฟนี้เดี๋ยวจะให้ IP ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับ ไอ ดี แท้เท่านั้น นะก็บอกบอกได้คำเดียวว่า ชิลมาก This is a chill <laughs> ไอ้เหี้ยคืออะไรวะ This is a chill โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชม ไปแล้วครับผม เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามา fight ต่อ เออ เดี๋ยวเรามาโชว์โหดกระโดดเซียนอีก อีบ้าเอ้ย บอกแล้วผมโหด